หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้โหพี่ไนล์ขุนเขา เล่นวาดรูปเหรอครับเนี่ย
ครับ
อุ้ย พี่ไนล์วาดรูปอะไรเนี่ย
ไม่รู้
นี่มันตัวการ์ตูนนี่นา อันนี้อะไรอะขุนเขา
แมงมุม
แมงมุม
ป้าครับไม่อยู่แล้วครับ
น้องไนล์หิวเหรอครับ
ครับ
โอ้ไม่เป็นไรป๊าป๊ามีขนมมาให้นี่ กินเลยไหม
กินเลย
แกะเลยแกะเลย แกะขนมกินกันดีกว่า นี่ขุนเขาก็หิวเหรอ กินขนม โอ้โหกินใหญ่เลยหิวก็ไม่บอกป๊าป๊าดูสิ ตั้งหน้าตั้งตากินใหญ่เลยเนี่ย
อร่อย เอ็นใจครับผม เอ๊ะป๊าป๊านั่นเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรพี่ไนล์เฮ้ย
อะไรเงี้ย
จริงด้วยขุนเขาได้ยินไหม เสียงเหมือนอะไรขุนเขา
ไดโนเสาร์
อย่างนี้เหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ไนล์นั่นมัน อะไรอะพี่ไนล์
ไดโนเสาร์
เฮ้ยไดโนเสาร์มาแล้วขุนเขา
ทีเล็กด้วย
ทีเล็กด้วยทำไงดีอะหนีเร็วหนีดีกว่า
นี่
ไปเร็วๆคุณดูดิเฮ้ยไดโนเสาร์มา เฮ้ย เฮ้ย ไดโนเสาร์มาได้ยังไงอะน้องไนล์ดูสิ
ใช่
อยู่ๆก็มาเฮ้ยมานู่นแล้ว
ไดโนเสาร์มาตามมาอีกแล้ว
หนีแล้ว เฮ้ยไปทางนู้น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  หนีแล้วเด็กๆเฮ้ย หนีแล้วพี่ไนล์มาทางนี้มาทางนี้ เฮ้ย หนีแล้วพี่ไนล์หนีแล้วเฮ้ยจะโดนจับแล้ว
เอ้ยอย่าหนีนะอย่าหนีนะ อย่าหนีนะ อย่าหนีนะ
นี่แหละป๊าป๊าไดโนเสาร์ตามเราไม่หยุดเลย
นั่นน่ะสิน้องไนล์ไดโนเสาร์ตามเราไม่หยุดเลยเนี่ยทำยังไงดี เอ้าขุนเขา ไปเอาสกูตเตอร์มาจากไหนเนี่ย
มาจากต้นนู่น
เฮ้ยมีสกูตเตอร์ด้วยเหรอเฮ้ยพี่ไนล์ตรงนั้นมีสกูตเตอร์อยู่อันนึง นี่ไง หยิบมาเลยพี่ไนล์เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวก่อนที่ไดโนเสาร์มันจะมา เฮ้ยนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำไดโนเสาร์มาแล้วไปเลยพี่ไนล์ เฮ้ยไปเลยพี่ไนล์ โหพี่ไนล์เล่นสกูตเตอร์เก่งนะเนี่ย ไปเร็วเดี๋ยวไดโนเสาร์มันจะตามเรามา เฮ้ยคุณไดโนเสาร์มาแล้วคุณ <laughs> ลากเลย คุณลากไปเลยและ เฮ้ยน้องนาย ขุนเขาหนีแล้วอุ้ยพี่นายจะทันแล้วจะทันแล้ว หนีแล้วจะทันแล้วอุ้ยคุณระวัง หนีเลยคุณเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไดโนเสาร์มันโหดจริงๆเลย
อย่างนี้นะ
ไล่ขุนเขาแล้วอะคุณหนีแล้ว คุณมา เฮ้ยไป หนีไดโนเสาร์หนีไดโนเสาร์หนีแล้ว อุ้ยไดโนเสาร์มันอยู่ตรงนู้นไดโนเสาร์มันอยู่ตรงนู้นโอ้ย คุณไปทางนี้ไปทางนี้ คุณไปทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วคุณมันตามมาอีกแล้ว โอ้ย แทบแย่เลยใช่ไหมพี่นาย
ใช่
พี่นายป๊าป๊าเห็นน่ะข้างในตรงนั้นน่ะพี่นายตรงนั้นนั่น มันมีที่หลบด้วยพี่นายมีของเล่นแล้วก็มีทรายเต็มเลยป๊าป๊าว่าเราไปหลบตรงนู้นดีไหม
ปะ
ป๊าพี่นายป๊า เดี๋ยวไดโนเสาร์มันจะมาเห็นเราก่อน
เฮ้ยไปตรงไหนแล้ว อยู่ตรงไหนอะ ซ้ายหรือขวาดีนะ เฮ้ยตรงนั้นมีสนามเด็กเล่น ต้องอยู่ตรงนั้นแน่เลย
ขุนเขามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ไปหาที่หลบเร็วขุนเขา ขึ้นไปข้างบนรู้เปล่าว่ามันมีไดโนเสาร์มาเนี่ยรู้เปล่า เฮ้ยแย่แล้วน้องๆไดโนเสาร์มาแล้ว พี่นายไดโนเสาร์มาแล้วรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่ หลบเร็วหลบหลบหลบ หลบไปยังหลบไปยัง เอ้าพี่นายหายไปไหนอะ ขุนเขาพี่นายอยู่ไหน พี่นาย พี่นายอยู่ไหนพี่นาย ไหนอะพี่นายเอาพี่นายไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้ว่าหนูจะแอบตรงไหน
ตรงไหนดีหุ้ยน้องนายไดโนเสาร์มาแล้ว เฮ้ยหนีแล้วพี่นาย พี่นายขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน ขุนเขาอุ้ยไดโนเสาร์มันโหดมากโอ้โห ไดโนเสาร์โหดมากอุ้ยอุ้ย เฮ้ย
ต้องลงสไลเดอร์
มันขึ้นมาแล้วทำไงอะทำไงพี่นาย
ลงสไลเดอร์
อุ้ย ลงเลยลงเลย
ได้
ลงเลย
ได้ได้
ไม่กล้าลงสไลเดอร์
ถ้างั้นก็ลงกับพี่
ขุน เอาไงอะดูดิเอาทำไงอะไดโนเสาร์มาแล้ว อุ้ยโมโหใหญ่แล้วเฮ้ยพี่นาย เอาไงดีเอ้าขุนเขาอย่าไป คุณเฮ้ยพี่นาย ขุนเขาโดนจับตัวไปแล้ว
เฮ้ย
เอาไงดีเราหนีก่อนหนีก่อนลงไปก่อนเอาตัวรอดก่อนตอนนี้
ไปช่วย
โอ้ย โอเคยังพี่นาย แย่แล้วทุกคน ขุนเขาโดนแล้ว แย่แล้วน้องนายน้องนายอยู่ไหน นี่เราจะต้องไปช่วยขุนเขาแล้วเนี่ย พี่นาย พี่นายเห็นไหมเมื่อกี้
เห็นครับ
ขุนเขาโดนไดโนเสาร์จับตัวไปแล้ว ทำไงดีอะ
ใช่ ไปช่วย
ต้องหาทางช่วยขุนเขาแล้ว
ใช่ครับ
ไปตามหาไดโนเสาร์กัน น้องนายเห็นไหม
เห็น
ไดโนเสาร์อะเอาขุนเขาไปทางนู้นแล้วอะ
ใช่
ตามไปพี่นายตามไปช่วยขุนเขานะอย่าให้ไดโนเสาร์รู้ตัวนะเบาๆพี่นายเบาๆเห็นไหมตอนนี้ไดโนเสาร์เผลอแล้ว พี่นายเบาๆอุ๊บฮึบบังไว้บังไว้บังปึ๊บลบลบลบ เฮ้ยไม่เห็นอย่าขยับพี่นายอย่าขยับ เฮ้ย ดีนะไดโนเสาร์ยังไม่เห็นเรา
มันจะออก
เฮ้ยไดโนเสาร์หันไปแล้วพี่นายไดโนเสาร์หันไปแล้วไปช่วยขุนเขากัน ไปเฮ้ย หันมาอีกแล้ว เฮ้ยหันมาอีกแล้วไปแล้วไปแล้วหันไปแล้วพี่นาย ไปฮึบปึ๊บ ยังไม่ได้เหรอเดี๋ยวนี้เอ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ไดโนเสาร์จะนึกว่าเราเป็นของเล่น เฮ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้ เฮ้ยไดโนเสาร์งงแล้วงงแล้วพี่นาย งงแล้วเฮ้ยได้จังหวะแล้วขุนเขามาแล้วจังหวะนี้แหละพี่นาย ดึงขุนเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้วอุ้ยอุ้ยไดโนเสาร์ดึงพี่ขุนเขาไว้ เฮ้ยช่วยกันเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ยปล่อยนะไดโนเสาร์ปล่อย
หยุดก่อนหยุดก่อน ก่อน
ไปอยู่นะ
เฮ้ย น้องนายขุนเขาบอกว่าหยุดก่อนขุนเขา พี่นายกับป๊าป๊ามาช่วยขุนเขานะเนี่ยป๊ากลับบ้านเรา
ป๊าป๊าเจ้าน่าจะมาทำร้ายเราเราจะมาต่อตามหนม
ไดโนเสาร์เนี่ยนะไม่ทำร้ายเรา ไดโนเสาร์มาขอขนม
ใช่
เฮ้ยขุน มันจะเป็นไปได้ยังไงไดโนเสาร์จะมาขอขนม นั่นจะอุ้ย จะกินเราแล้วจะกินเราแล้ว เฮ้ย เขาบอกว่าเขาไม่กินนะขุนเขามาขอขนมจริงๆหรอ
กิน
ขุนรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เพราะว่าจะบอด
เขาบอกเหรอ
ใช่แล้วฉันมาขอขนมไม่ได้มากิน
เฮ้ย ไดโนเสาร์พูดได้ด้วย
ใช
ผีไดโนเสาร์ชมเอง
่
ไม่ใช่ผีไดโนเสาร์พี่นาย แสดงว่าไดโนเสาร์ตัวเนี้ยมาขอขนมเรานะเนี่ยไม่ได้วิ่งมาทำร้ายเรา
ไม่น่าละป๊าป๊าตอนเราแกะขนม ไดโนเสาร์ก็วิ่งตามเราไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลย อ๋อมีหน้าล่ะที่แท้ไดโนเสาร์ก็หิวใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ถ้าอย่างนั้นเราพาไดโนเสาร์ไปกินขนมดีไหมพี่นาย ปะถ้าอย่างนั้นเราไปกินขนมกันดีกว่าไดโนเสาร์นี่พี่นายเรามาพาไดโนเสาร์กินขนมกันดีกว่าไดโนเสาร์เลยพี่นาย นี่ เฮ้ย เฮ้ยกินจริงด้วย <laughs> ไหนอะไดโนเสาร์อ้าปาก เฮ้ย เฮ้ย อันนี้จะกินขนมหรือจะกินเรากันแน่เนี่ยพี่นาย ไหนแล้วป้าลองป้อนไดโนเสาร์ดูสิ ไหน โอ้ โหเดี๋ยว <laughs> อยู่ป้อนไดโนเสาร์ เอ้ยไดโนเสาร์กินมือป้า คุณระวังไดโนเสาร์กินมือนะ ไดโนเสาร์กินมือหนูแล้ว โอ้ไดโนเสาร์บอกว่าอร่อยมากอร่อยมากพี่นาย ที่แท้ไดโนเสาร์ตัวนี้ที่วิ่งตามเรานี่ก็อยากกินขนมเท่านั้นเองนะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นนะครับน้องๆ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามลงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย